คนที่มี ความเป็นกลางมีคนมีปัญญาสูง มีทั้งความรู้มีทั้งคุณ คุณวิเศษคุณสมบัติข้างใน อย่างที่กล่าวแล้วแบบคนผู้ที่ ยิ่งใหญ่เอกอุ อาตมาอธิบายขยายความอภิภูนี่เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เอกอุ เป็นเอก อุก็คืออุตมะหรืออุดมอุดรหรืออุตระหรือโลกุตระนี่แหละ นะเป็นผู้ที่มีโลกุตระธรรมมีอุตระธรรม นะ อุตระอุตระนี่มันขั้นปัญญา เพราะในความเป็นปัญญาเนี่ย อาตมาเขียนหนังสือไปได้ตั้ง ตอนนี้ก็ ปัญญา แปดขยาย เล่มที่หนึ่งไปเป็นสามร้อยเกือบสี่ร้อยหน้าเนี่ย กำลังจะพิมพ์ออกมาอยู่ เล่มสอง กำลังเขียนอยู่นี่มันปาเข้าไปเจ็ดร้อยแปดร้อยหน้าแล้วมันก็จะต้องเป็นสองเป็นสามอีก นะหรือจะเป็นสี่ก็ไม่รู้ นะ เนี่ยก็ขยายความนี้เพราะงั้นความรู้ปัญญาแปดของพระพุทธเจ้าเนี่ย นี่แหละคนเป็นกลางจะมีความรู้ปัญญา ปัญญานี่เริ่มต้นตั้งแต่อัญญธาตุ ความรู้ชนิดโลกุตรธรรม ซึ่งคนจะสั่งสม อัญญธาตุเนี่ยคือธาตุโลกุตรธรรม ธาตุที่มาจะมาสู่โลกอีกโลกหนึ่ง คนจะค่อยๆสะสม ถ้าผู้ใดไม่ได้ฟังธรรมะจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้า หรือไม่ได้ฟังจากผู้ที่เป็นสัตบุรุษ สัตบุรุษคือผู้ที่มีความรู้สืบทอดมาจากพระพุทธเจ้าหรือสยังอภิญญาเนี่ย หรือผู้ที่มีความรู้ ขั้นครูที่สัมมาทิฏฐิ กำกับไว้นะว่าต้องสัมมาทิฏฐิ สอน สอนได้สอนสัมมาทิฏฐิแต่ตัวเองไม่บรรลุ ได้ รู้ถูก แต่ตัวเองไม่เอาฐาน เรียกว่าเป็นผู้ที่มี ศิลปตปรามาส คือรู้แล้ว สัมมาทิฏฐิแล้วแต่ตัวเองไม่ปฏิบัติจริงไม่เอาฐานให้ตัวเองบรรลุ นี่ก็คือคนระดับหนึ่งถ้าศีลปตุปาทานนั้น อีกคนระดับหนึ่ง คนได้แต่ศีลอย่างบ้านๆอย่างชาว คนทั้งหลายแบบจารีตตามจารีตตามประเพณีเขาพาปฏิบัติศีลอย่างโน้นอย่างนี้ไม่สัมมาทิฏฐิเลยมีแต่จารีตประเพณีทำกันไปอย่างทุกวันนี้ถือศีลกันเป็นจารีตประเพณี บอกได้เลยว่าเถรสมาคม ปฏิบัติศีล มีแต่จารีตประเพณีไม่ได้เคยปฏิบัติเข้าถึงขั้นจิต ไม่มีอปนกปฏิปทาไม่มีสัทธรรมเจ็ดไม่เกิดฌานจริงเลย ไม่เข้าสู่จรณะสิบห้า เพราะไม่มีปัญญาปัญญาตัวแรก เข้าใจตามสัตบุรุษมันก็ไม่เกิดเอาละพระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดในยุคนี้ก็มีสัตบุรุษมาเกิดก็ไม่ได้เข้าใจตามสัตบุรุษ เห็นสัตบุรุษ เป็นพวกนอก นอกรีดผิดไปอีกกลับอย่างนั้นด้วย น่าสงสารจริงๆน่าสงสารจริงๆอาตมาพูดในใจจริงนะน่าสงสารเข้าใจเอาชัดๆเข้าใจอาตมาผิดเนี่ย มันน่าสงสาร เพราะอาตมาเห็นเขายังวนอยู่ในสงสาร อยู่ในสังสารวัฏที่เขายังงมอยู่กับโลกเก่าๆที่เขายังไม่สัมมาทิฏฐิ เขายังออกจาก กรอบของ โลกีที่มันโง่ซวยยังไม่ได้เลย หรืออย่างเก่งก็เอ้าวนอยู่ในรวยเด่นนั่นแหละ ที่เป็นอารยธรรมของมนุษยชาติโลกัลยาณชนธรรมดาในกรอบของโลกีเท่านั้น ยังไม่เข้าขั้นสมาธิฐิ แม้แต่คำว่ากาย ซึ่งอาตมานี่แหละยังจะขยายคำว่ากายกันอีกเยอะ คำแรกคำว่ากายเนี่ย นะผู้ที่มีปัญญา ได้รับ จากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าก็ดี สืบทอดมาก็ดี อย่างเป็นผู้ที่รู้แจ้งรู้จริงอย่างสมาธิจิตจริงๆเนี่ย นะ จะสามารถเข้าใจปัญญาข้อที่สาม ปัญญาข้อที่หนึ่งได้ฟังมาจากผู้รู้ ปัญญาข้อที่สองจะต้องฟังแล้วฟังอีกจะต้องไถ่ถาม ปัญหาต่างๆอย่างนั้นอย่างนี้อีกตั้งเยอะ กว่าจะมีปัญญาเข้าขีด มีอัญญธาตุ ถึงขั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหน่วยว่างั้นเถอะ ถ้ามันอัญญธาตุร้อยหน่วยนี่ถึงขั้นปัญญาเต็ม ก็จะต้องมีอัญญธาตุนี่เข้ามาเกินห้าสิบหน่วยเป็นหกสิบหน่วยเจ็ดสิบหน่วยถึงเจ็ดสิบห้าหน่วย สามในสี่ จึงจะถือว่าเป็นอัญญธาตุที่เที่ยงแท้เป็นอัญญธาตุที่โลกโลโลกุตระที่จริง ที่จะบรรลุได้ที่จะ สัมโพธิปรายณะที่จะบรรลุไปสู่ที่สุดที่สูงของศาสนาพุทธเป็นนิพพานได้ ดังที่พระเจ้าท่านอุทานกับ โกณฑัญญะ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย อัญญธาตุ ได้เกิดขึ้นที่จิตของ โกณฑัญญะแล้วหนอ พระอัญญธาตุตัวนี้ที่พระพุทธเจ้าท่านอุทานกับคนคนแรกของศาสนาพุทธ ของพระพุทธเจ้าสมณโคดมเนี่ย เริ่มเปิดเผยธรรมะพระเจ้าโลกุตตรธรรมธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรสูตรแรก โกณฑัญญะก็ เข้าใจเลย เข้าใจได้เลย จึงเป็นคนแรกของศาสนาพุทธพระสมณโคดม ที่เกิดอัญญธาตุ ธาตุรู้ อัญญะนี่แปลว่าอื่น ต่างจากโลกียะทั้งหมด ที่เป็นความรู้อื่นจากโลกียะ แยกมาจนเป็นหน่วยที่อาตมาอธิบายขยายละเอียดไปจนกระทั่งถึง หกสิบหน่วยเจ็ดสิบหน่วยเจ็ดสิบห้าเข้าขั้นนิยตะ ถ้าเลยห้าสิบหมายความว่าเออมันชัดจะเข้าเขตของ ผู้จะไปรู้จริงแล้ว แต่ก็ยังไม่เชื่อว่าจะเที่ยงอาจจะยึกยักยึกยักลงมาข้างล่างได้อีก แต่ถ้าเผลอว่าไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสามในสี่ของร้อยแล้ว เที่ยงเลย จะเป็นผู้ที่ไปถูที่สุดที่สูงเรียกว่าสัมโพธิปรายณะได้อย่างนี้เป็นต้น เพราะการฟังโดยใช้ศัพท์ ศัพท์แล้วก็ขยายความที่อาตมาขยายเป็นภาษาไทยๆง่ายๆให้ฟัง ผู้ที่ฟังแล้วเข้าใจเนี่ย นี่แหละ มีสิทธิ์และคนนี้มีสิทธิ์ละ จะรู้จักความจริงที่เรียกว่าอัญญธาตุขึ้นมา สะสมอัญญธาตุขึ้นมาจนกระทั่งถึงหน่วย ที่จะแสดงออกมาให้คนอื่นเขารู้ได้เนี่ย ขนาดพระพุทธเจ้าจะรู้ได้เนี่ยยังอัญญะโกณฑัญญะเนี่ยต้องมีหน่วยของอัญญธาตุมีหน่วยของโลกุตตรธรรมถึง ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คิดดูสิมันไม่ง่าย นะมันไม่ง่าย เพราะคนที่ยังไม่มีอัญญธาตุเกิดเลยเนี่ยโอ้ยยังไม่มีหน่วยกิจของ โลกุตตรธรรม หน่วยหนึ่งก็ยังไม่เกิดสองหน่วยห้าหน่วยแปดหน่วยสิบหน่วยยี่สิบหน่วยยังไม่เกิดเลยเนี่ย ยังอยู่วนอยู่ในโลกียะตลอดเวลาเนี่ย ก็ยากเช่นคนที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังศาสนาพุทธเลย อย่างชาวเทวนิยมทั้งหลายแหล่ในโลกตะวันตกในโลกของ ตะวันออกกลางในโลกของยุโรปทั้งหลายแหล่เป็นต้น ถ้าในโลกของเอเชียเนี่ยมีศาสนาพุทธหรือในอินเดีย มีศาสนาพุทธก็ยังพอจะ มีบัญญัติมีอะไรผ่านหูเรื่องพุทธศาสนาบ้าง แต่ในโลก โลก โลกของ โลกีเทวนิยม ยุโรปก็ดี อเมริกาก็ตามอเมริกาเขาก็เริ่มมีพุทธบ้างเรียนรู้บ้าง นะมหาวิทยาลัยสอนพุทธด้วยนะ นะ ประกาศ ปริญญาบัตรระดับ ศาสนาพุทธปริญญาเอกด้วยนะ และผู้สอนนั่นคือคนที่เป็นคริสต์นั่นแหละ เขาเป็นพุทธด้วยแต่พุทธยังไม่ได้เข้ามาคลุกคลีเกี่ยวข้อง ยังไม่ไม่ได้มาศึกษาแต่ภาษาบัญญัติ ก็ได้กันอย่างนั้นมันก็มัวๆมันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่หรอก นี่ไม่ใช่ดูถูกเขานะนี่วิจัยตามวิชาการ ภาษาให้ฟัง นะ เพราะฉะนั้นคนที่ยังเป็นโลกีอยู่สรุปก่อน นะ ว่ายังโง่ซวย คนเป็นอารยะหรือเป็นกัลยาณชนแล้วก็จะรวยเด่น จนกว่าจะเป็นอาริยชนหรือเป็นคนที่มีโลกุตรธรรม สูงสุดถึงขั้นเป็นกลาง ทีนี้มาลงรายละเอียดของคำว่าเป็นกลาง ตั้งใจฟังตรงนี้ดีๆ ผู้ที่บรรลุความเป็นกลางแล้วเนี่ย
เจริญธรรม